ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันมาพักใหญ่ๆเลยนะคะ หลังจากที่เรานั้นได้บ้าคลั่งกับสมุดโฮโบนิชิไปเมื่อตอนปลายปีที่แล้ว จนตอนนี้ผ่านมาจนเข้าสงกรานต์แล้ว เราก็stop ไว้ที่ตรงนั้นเลยนะคะ เนื่องมาจากว่าโอ้ยงานยุ่งมาก ยุ่งมากจริงๆ กลับมาบ้านนี่แบบว่าไม่ไหวแล้วอะแล้วดิฉันนะคะจัดสมุดมาตั้ง 4-5 เล่มบ้าหรือเปล่า จะเอาเวลาที่ไหนไปเขียนให้มันหมดฮึทุกเล่ม ไม่ไหว บอกตามตรงขอสารภาพณจุดนี้ว่าเขียนได้แค่เล่ม 5 ปีเท่านั้นนะคะส่วนเล่มอื่นๆก็ตามเก็บอยู่นะจ๊ะ ไม่ได้ทิ้งตามเก็บอยู่เรื่อยๆ ทีนี้วันนี้ทำอะไรอยู่ดีๆก็มาโชว์สี ก็คือจะบอกว่าได้มีโอกาสที่หยุดยาวนะคะหยุดยาวเนื่องด้วยความจำเป็น นั่นก็คือกักตัวนั่นเองนะคะจะว่าหยุดก็ไม่เชิงก็ทำงานด้วย ก็เลยแบ่งเวลาทำงานซีกหนึ่ง <laughs> อีกซีกหนึ่งก็เป็นวาดรูปนะคะหลังจากที่เราลงคอร์สวาดรูปไว้เยอะมาก แล้วไม่มีเวลาทำนั่นเอง เวลาเขียนบันทึกก็ไม่มี เวลาวาดรูปก็ไม่มีทำอะไรก่อนอ่ะในเนื่องจากเป็นจะเรียกว่าฤกษ์งามยามดีก็ไม่เชิงอะนะคะถึงแม้ว่าจะกักตัวนั้นดิฉันก็ต้อง work from home และหยิบเอางานดองๆทั้งหลายแหล่มาเก็บให้หมดนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้ทำอะไรก็ไม่รู้ แต่อยากจะเล่าเรื่องของการวาดรูปของดิฉันเป็นอีกหนึ่งงานอดิเรกนะคะจริงจังไหมก็ไม่ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่จับงานอดิเรกนั้นดิฉันก็จะบ้าซื้อซื้อและซื้อไปเรื่อยๆ ซื้อ สีและอุปกรณ์ที่ยังขาดอยู่ ครูมีอะไรดิฉันต้องมีด้วยประมาณนั้นนะ ดิฉันไม่ใช่artist ใด ๆ แต่สิ่งที่มีอยู่นี้คือเกรด artist ทั้งหมดทั้งกระดาษและสีนะคะตัวเรานั้นเป็นเพียงมือสมัครเล่น แต่ถ้าเรามีอุปกรณ์ในระดับ artist เราก็อาจจะทำงานได้เยี่ยง artist ก็ได้นะคะอย่าดูถูกอุปกรณ์นะจ๊ะอ่ะไปดูกันนะ เริ่มสักทีหลังจากที่เพอเจอร์มานานแล้ว โอเค ไป ก็คือเหล่านี้ก็คือสีที่มีไม่ได้เยอะแยะอะไร แถมความป้าเนาะซื้อซ้ำก็มีจ้ะจำไม่ได้ว่าตัวเองเคยมีอะไร อย่างเช่น สีนี้Cerulean Blue ชอบชื่อเฉยๆ แล้ววันนั้นที่ไปซื้อเซเนริเย่เซเนริเย่มักจะซื้อ 3 แถม 1 อะไรอย่างเงี้ยอยู่บ่อยๆนะ ก็อาจจะเป็นสีที่แบบสีที่ 4 มั้ง เป็นสีแถมมั้ง ไม่รู้จะซื้ออะไร เอ้ย Cerulean Blue ชื่อพอดี ซื้อจ้า กลับมาบ้านนั้นทำไมคะ เพิ่งพบว่าก็มีอยู่แล้วไหม Cerulean Blue นะคะ แต่เป็นของโฮบายนั่นเอง มีอยู่แล้วซื้อทำไมก่อน ก็คือจำไม่ได้นะคะ จำไม่ได้ว่ามีอยู่แล้วอะค่ะ จ้ะ อันนี้เป็นหนึ่งในที่แบบว่าอองซื้อมานะคะ ยังมีอีกแต่ก็ช่างมันเถอะนะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าช่วงที่ กักตัวนี้ดิฉัน ขนซื้อสีอะไรมาบ้าง จริงๆมันไม่ใช่แค่ช่วงกักตัวหรอก คือตั้งแต่ปีใหม่มา เราก็ไปลงคอร์สวาดรูป ของครูหยอยนะจ๊ะ เป็นวาดสีน้ำ30บวก ซึ่ง อยากจะไปนั่งแบบว่านั่งวาดรูปในห้องเรียนอะซึ่งเราไม่ได้นั่งวาดรูปในห้องเรียนมา2ปีแล้ว เราก็แบบคิดถึงโรงเรียนวาดสตูดิโออะไรอย่างนี้ ก็เลยไปเรียนกับครูหยอย ซึ่งเป็นคอร์สสีน้ำ30บวกนะจ๊ะ ก็เรียกว่าเป็นคอร์สพักกายพักใจนะ เพราะว่า ครูหยอยนั้นราวกับเป็น เดี่ยวไมโครโฟน <laughs> ครูคุยเก่งมากอะพอเรียนไปก็เพลินไปนะจ๊ะอันนี้คือหนึ่งในตัวอย่างของการบ้านที่ดิฉันเพิ่งจะเก็บได้ในช่วงเวลานี้แหละ ที่ กักตัวยาวนะจ๊ะ ก็ดึงการบ้านที่ดองไว้มาทำนะฮะ ครูก็จะมีการบ้านให้นั่นแหละมาทำก็ว่าตามที่ครูสั่งมานะฮะ ก็จะเป็นสไตล์ครูหย่อยเลย ครูหย่อยสอดสีการเดินทางของพระจันทร์นะฮะ สามารถไป ดูที่เพจครูได้ แล้วก็ครูก็เขียนสมุดเกี่ยวกับบันทึกการเดินทาง อันนี้ก็คือบทเรียนในห้องเรียนและการบ้านนะจ๊ะ ถึงแม้ดิฉันนั้นจะเรียนมาหลายต่อหลายคอร์สหลายต่อหลายปี ฝีมือก็ยังกระต๊อกกระแตกกระตุกกระติกเหมือนเดิม ขยันซื้อเก็บอุปกรณ์ว่ากันเถอะนะ จบไปแล้วสำหรับคอร์สครูหย่อย วันนี้ยังพูดเรื่องอะไรไม่รู้จะพูดเรื่องสีแต่ไปเรื่องคอร์สขายคอร์สให้ครูประมาณนั้น อีกครูอีกท่านหนึ่งที่ทำให้เรา ซื้อสีเพิ่ม <laughs> นั่นก็คือครูเต้ย ครูเต้ยอนิเมเต้ยนะฮะ ครูเต้ยนั้นสอนแนวสีน้ำแบบการ์ตูน จากคนละแนวกับครูหย่อยอะคือ เน้นไปทางแบบ สีสันสดใสเนาะเป็นแนวการ์ตูนนิดนึง แล้วก็ความเนียบความแบบ เป๊ะละเอียดเทคนิค เยอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งค่อนข้างต้องใช้พลังเยอะซึ่งครูเต้ยเปิดออนไลน์แต่ครูหย่อยไม่เปิดออนไลน์นะครูหย่อยต้องไปเรียนที่วาดสตูดิโอเท่านั้น ครูเต้ยยังเปิดออนไลน์เราก็เลยแบบลงคอร์สครูเต้ยทิ้งๆไว้ เป็นนักเรียนที่แบบว่าดองเก่งมาก นั่นแหละพอได้เวลาหยุดอย่างนี้ใช่ไหมล่ะคะดิฉันก็เก็บงานครูเต้ยที่ดองไว้มาเก็บ ให้ได้มากที่สุดจะได้ไม่ค้างคาเพราะว่าสีน้ำอ่ะ พอมันได้เปิดสีถาดสีจุ่มมาครั้งหนึ่งแล้วอ่ะมันจะหยุดไม่ได้เว้ยแต่เมื่อไหร่ที่หยุดมันก็จะกลับมายากมากอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะคะเพราะว่า มันคืองานอดิเรกใช่ไหมล่ะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ถูกไหมแต่สำหรับผู้ที่แบบว่า น้องๆหนูๆที่แบบตั้งใจจะทำให้เป็นอาชีพหรืออะไรแบบนี้มันก็ต้องตั้งใจกว่านี้ไม่ได้เหมือนป้านะจ๊ะป้านี่คืองานอดิเรกทำบ้างไม่ทำบ้างก็ ไม่ไปซีเรียสกับมันไง พอไม่ไปซีเรียสกับมันกูก็แบบทำบ้างไม่ทำบ้างนั่นแหละ <laughs> ไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะฮะ นะจ๊ะนี่ก็เป็นหนึ่งในที่กำลังเก็บอยู่ <laughs> คอร์สอะไรวะอาหารญี่ปุ่นที่เราลงมาหลายปีมากกี่ปีแล้ววะ ยังเรียนไม่จบอันนี้ไปเจอเพราะอะไรรู้ป่ะคือร่างไว้ แล้วแบบ ลงสีไปครึ่งหนึ่ง เฮ้ทำไมรูปนี้ลงสีไปหมดอ้าวเปิดสิคะคอร์สครูเต้ยก็คือลงหนึ่งครั้งเรียนได้ตลอดไปครูไม่ลบวิดีโอนะคะสามารถแบบว่า ย้อนกลับมาเรียนซ้ำได้กี่รอบก็ได้ ก็เรียนได้ตลอดไปจ้ะ นั่นแหละก็เลยมาลงไอ้นี่ยังไม่เสร็จนะฮะยังไม่เสร็จ ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดของน้องไข่ปลามั้งยังเหลือไข่ปลานี่ยังไม่เสร็จนะฮะแล้วก็ เป็นงานที่ตามเก็บอยู่ซึ่งดิฉันนั้น แล้วก็ยังไม่จบนะเนี่ยคอร์สนี้ คือคอร์สใบไม้สองมีภาพสะท้อนมีสะท้อนน้ำมีความเทคนิคเยอะกว่าอะไรอย่างนี้ นะใบไม้สองก็ยังเก็บไม่หมดใบไม้หนึ่งด้วย นี่ก็คือใบไม้หนึ่ง นะคะ ใบไม้หนึ่งใบไม้สอง ถั่วเน่านะว่าถั่วเน่าอันนี้เรียนฟรี ในเพจของครูเต้ยนะ อยากวาดก็ ลองไปดูกันได้นะครูไม่ได้ลบคลิป นะจ๊ะส่วนอันนี้ก็คือ การบ้านที่ตามทัน <laughs> ตามทันแล้ว ในคอร์สนี้อิซากายะนะคะที่ครูกำลังสอนอยู่ดิฉันก็ตามทันแล้วค่ะตบมือให้ตัวเอง <laughs> นะนั่นแหละก็สไตล์ครูเต้ยก็จะแบบประมาณนี้การ์ตูนการ์ตูนหน่อยสีสันสดใสเน้นสีเขียวซึ่งสีเขียวมีเท่าไหร่ครูมีอะไรดิฉันก็จะมีด้วยโปรดสังเกตสีเขียวและสีน้ำเงินสีฟ้าจะเยอะมากๆนั่นแหละเป็นสาเหตุให้ดิฉันซื้อสีเยอะมากเลยนะจ๊ะ เมื่อเยอะขนาดนั้นก็เลยทำไมคะก็ต้องทำการ swatch สีว่าเอ๊ะตรูนั้นซื้อมาซ้ำกันบ้างหรือไม่ซึ่งซ้ำแน่นอนนะคะใกล้เคียงก็มีไม่เคยจะจำแต่ว่าครูมีอะไรทำไมคะลูกศิษย์ต้องมีด้วยค่ะตามนั้นนะฮะ ก็อย่างที่บอก อย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกก็คือ เจอแล้วหนึ่ง Cerulean Blue นะแต่คนละยี่ห้อยังดีที่ไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกัน นะส่วนอีกอันนึงก็เจออีกหนึ่งโป๊ะ Greenish Yellow นะคะมีของ PWC เป็นของชินฮันของเกาหลีและอีกอันหนึ่งโฮบายนะคะเป็นสีชื่อเดียวกันก็โปรดสังเกตว่า มันเหมือนกันเลย แต่อันนี้ยังไม่เหมือนเท่าไหร่นะ Cerulean Blue ของโฮบายกับเซเนริเย่ จะมีความ แตกต่างกันอยู่โฮบายมันจะมีความสีแบบปีปาร์ตแนวการ์ตูน เหลืองส้มก็ใช่ย่อยทำอะไรก่อนก็คือสีใกล้เคียงกันเวอร์นะจ๊ะ ก็ด้วยความตามนี้แหละว่า เอ๊ะ ฉันมีสีอะไรบ้างนั้น ฉันก็ต้องทำการ swatch เพื่อแยกแยะว่า ตูควรจะซื้ออะไร หรือพอได้แล้ว ใช้สีที่มีอยู่ก่อน ให้มันหมดนะฮะ บวกกับ ตอนเนี้ย จานสีมันมั่วมากเว้ย มั่วมากจริงๆ วาดรูปรูปหนึ่งอะใช้จานสีประมาณ3จาน เนื่องจากบีบไปมั่วมากเลย สวอตสีก่อนนี่ หากระดาษเก่าๆที่รองสีนั้น มาลองใช้ มาลองสวอตสีดู เราใดเหล่านี้นั้นคือสีใหม่ที่ซื้อมา สีนี้เป็นสีของโฮบายที่เป็นแพ็กเกจใหม่นะจ๊ะ ส่วนแพ็กเกจเก่าโฮบายจะเป็นแบบ หลอดขาวอะ แพ็กเกจใหม่เขาจะเป็นหลอดสีเงิน อันนี้แพ็กเกจเก่า ซึ่งดิฉันก็แอบตกใจนิดนึงว่า เอ้า นางเปลี่ยนแพ็กเกจตอนไหนวะ <laughs> ก็ไม่ได้ไปซื้อนาน แล้วก็ แบบ ใช้สียี่ห้ออื่น คือไปซื้อที่ไรก็จะมีแต่ PWC อ่ะ ไม่รู้ PWC มันเข้าทุกที่ แต่โฮบายมันหาซื้อยากอ่ะ ซื้อที่ CWR นะ หอศิลป์กรุงเทพ โอเค มาเริ่ม swatch กันเลยนะจ๊ะ swatch กันแบบ เรียกอะไรอ่ะ บ้านๆเลยนะ เพราะว่ายังไม่อยากจะสีลงในกล่องสีที่ซื้อมาใหม่ เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าจะบีบอะไรเรียงกันอะไรยังไงให้ดีนะคะ เราจะใช้ อันนี้เราชอบมากเพราะว่ามันเป็นจานสีและที่ล้างพู่กันเซรามิกอะแล้วมันก็ค่อนข้างล้างง่ายเลยนะ อ่ะ เริ่มที่เดี๋ยวเราจะเรียงสีไปแบบเป็นโทนละกัน สีเหลือง สีส้ม สีเขียว สีฟ้าอะไรอย่างนี้ เริ่มจากสีอ่อนสุดก่อน นั่นก็คือ Shell Pink อันนี้เป็นคำแนะนำจากครูหย่อยนะจ๊ะ ซึ่งครูหย่อยเองก็บอกว่าไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเหมือนครูทุกอย่าง โอเคไหม ทำไมคะ ไม่เชื่อ ก็อยากจะมีมันครูไง ใจเมา ก็ซื้อนะฮะ Shell Pink นี่ครูบอกว่าก็เอาไว้ใส่แบบโคนเนื้อโคนผสม แต่มันมีความเป็น พาสเทลสูงอยู่เหมือนกันนะ เวลาใช้ก็อาจจะแบบติดแป้ง จะเรียกว่าแป้งไหมอะ สีมันเนื้อข้นอะ อันนี้เป็นของ PWC ชินฮันนะ PWC จะเป็นเกรด Artist นะครับ ซีรีส์ A ไม่รู้สิ อู้ ครูรู้ครูตีมือแตกเลยนะเนี่ย บอกให้วาดให้มันอยู่ในกรอบ ระบายให้อยู่ในกรอบเกินอีกแยะ คนเนี่ยเป็นคนใจร้อนไง ก็เลยต้องเรียนสีน้ำ สีน้ำฝึกให้ใจเย็นนะจ๊ะ ถามว่าช่วยไหม เอาเป็นว่าจริงๆมันช่วยนะ มันช่วยให้ใจเย็น เพราะว่าการจะซ่อมสีซ่อมได้เนี่ยนะ มันซ่อมได้เว้ยสีน้ำอะแต่คุณต้องรอ รอเท่ารอเท่านั้น อย่าใจร้อนเด็ดขาด เพราะยิ่งใจร้อนก็จะยิ่งเละ ไม่ใช่ว่าไม่เหมาะกับคนใจร้อนนะ มันเหมาะเว้ย ต้องเข้าใจมันเว้ย Vermilion เป็นสีแบบออกแดงร้อน แต่มันมีความแบบ อันนี้เขาเรียกว่าผสมน้ำผึ้งไหมนะ คือมันมีความหนืดอะคล้ายๆจะเป็นแบบคล้ายๆของเฟนเนเลยอะที่มันมีความเยิ้มอะเดี๋ยวเราจะบีบมันออกมานะ ความเยิ้มของสีสูงมาก หลอดใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มจะใช้หมดเมื่อไหร่ก่อนเอ่ย เฮ้ยผสมเราลองใช้แล้ว สวยอยู่สวยอยู่ แดงใสๆอ่ะ มันเป็นแดงร้อนก็จริงแต่ว่ามันใสเว้ยไม่ทึบ ว่าเอาสีเนี้ย ผสมน้ำเยอะๆอ่ะ มันก็จะออกมาเป็นสีใสๆแบบชมพูใสๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ อันนี้ไม่ได้มาวาดให้ดูนะ อย่ามาแบบว่า เฮ้ย ใครเขาวาดปัดไปปัดมาแบบนี้วะ มันเป็นความแบบใจร้อนของดิฉันตลอดเวลา ต่อไปสีนี้คือสีลาเวนเดอร์จะออกม่วง ม่วงม่วงอ่อนๆ pigment ของสีมันจะคล้ายๆกับคุณเชลพิงอ่ะ คุณเชลพิงก็จะมีความพาสเทลหรือ อันนี้ทำเป็นแบบว่าเป็นเงาได้ เป็นเงาได้ เงาใสๆ ม่วงลาเวนเดอร์ ผสมอ่อนๆ มันจะเป็นเงา เป็นเงาได้นะจ๊ะ จบไปสำหรับซีรีส์สีอ่อนนะคะ อันนี้ก็เป็น 3 สี จริงมีอีกไหม อาจจะมีอีก เป็น 3 สีที่ซื้อมาใหม่ อ้อมีอีกสีหนึ่งในช่วงที่เรียนกับครูหยอยที่ครูหยอยแนะนำนะคะอ่ะ สีที่4 สีที่4 อันนี้ Leaf Green Leaf Green จะเป็นแบบเขียวแบบเขียวใสๆ เขียว เขียวสว่าง เขียวสะท้อนแสงปิงปังปูดปี๊ด ชอบ ชอบสีนี้ชอบ อันนี้จะเป็นโทน green แล้วนะ จะตั้งใจระบายให้แบบว่าอยู่ในกรอบจริงๆจังๆแล้วนะ อาจจะเพราะว่าพู่กันใหญ่ไปหรือเปล่า มันก็เลยแบบทะลุเลยกรอบอยู่เรื่อยเลย อันนี้ Leaf Green ก็คือสีนี้ของ PWC เหมือนกัน Yellow Green อันนี้จริงๆ อันนี้ก็คือ PWC ก็คือชินฮัน อันนี้เป็นชินฮันแบบเกรดธรรมดา แต่ PWC จะเป็นชินฮันที่เป็นเกรด artist มันจะมีซีรีส์ของมันกำกับอยู่นะ แต่ว่าถ้าเป็นสีธรรมดามันจะไม่มีซีรีส์กำกับอ่ะ สีชินฮันก็จะค่อนข้างแจ่มแปมแปมแป้นแป้นแลนแปมแจ่มแป้นแลนเหมือนกันนะ เหมือนแบบแนวแบบโฮบายอะไรอย่างเงี้ย ชินฮันจะเป็นของเกาหลีนะจ๊ะ ราคาก็จะถูกกว่านะ คิดว่าถูกกว่าปะวะ เออ ถูกกว่า อันนี้ก็คือ Yellow Green นี่สีฉวย โอเค ต่อไป Olive Green สีมันจะแบบ อุ๊ย ตะไคร่น้ำสุดๆ คนคิดสีโคตรเก่งเลย
เอา yellow greenish yellow มาเทียบให้ดูนะคะโอ๊ยเกินแล้วอะเป็นคนยังไงเอ่ย
ต่อไป อันนี้ชอบเป็นรายการส่วนตัว Forest Green ซื้อมาแบบชอบอะชอบสีเข้มๆ ซึ่งจริงๆสีนี้นะ เราลองผสมเขียวแบบที่มีอยู่กับน้ำเงินที่เป็น indigo อะได้สีเดียวกันเลยจ้ะ <laughs> ซื้อไปก่อน สีเดียวกันเลย บอกเลย นี่ไง สีแบบ สีเหมือนเขียวผสม indigo จริงๆนะ บอกเลยตรงเนี้ย คือไม่ต้องซื้อก็ได้อะโอเคนะคะ ประมาณนี้ อ่ะ ไล่ฟ้าที่มี ไม่ใช่ที่มีดิ ฟ้าที่ซื้อมาใหม่ ฟ้า cerulean ของเซเน่ cerulean ของเซเนเลีย เป็นสีที่มีผสมน้ำผึ้งด้วย ซึ่งความใช้ยากอยู่นะ คือพอไม่ได้เปิดใช้นานอะนางน้ำผึ้งอะนางจะเยิ้มออกมาเว้ย เยิ้มมาก่อนสีอะเวลาก่อนเปิดใช้แบบนานๆ เก็บไว้แล้วเอามาใช้อะ ต้องคว่ำหลอดสีเว้ย นี่คือ cerulean Cerulean Blue ของเซเนเลีย ส่วนอันนี้ Newcomer นะคะ เต้ยแนะนำจ้า Cobalt Turquoise Light นะฮะ W106 จาก Holbein HWC นะจ๊ะ อ่ะ ลองดูสิ โอ้ย สวยว่ะ นี่แหละความโฮบายเนาะ สีตอแหลมาก มันจะเทียบคล้ายๆกับเนี่ย สีเนี้ยไม่แน่ใจว่า Turquoise Blue หรือเปล่า ซึ่งดิฉันนั้นก็มีอยู่เหมือนกัน เนี่ย Turquoise Blue แล้วก็มันจะเป็นสีที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันใช้แทนกันได้นะฮะ โอเค มาต่อกันที่สีที่อยู่ดีก็ติดมือมา เพราะว่าอยากได้สีดำ ใช้ก็ไม่รู้ชาตินี้จะหมดไหมนะฮะ Peach Black ของ PWC นะจ๊ะ มีสีดำค่อนข้างดำดีกว่า คือมันไม่ได้ดำสนิทปิดปีขนาดนั้น ก็คือ Payne Grey Payne Grey ของเซเนเลเย่นะจ๊ะ ก็มีอยู่แล้วก็ไม่รู้ซื้อมาทำไมอีกนะ ทำสีดำเป็นเงาก็คือ ใช้สีดำนิดเดียว ก็คือเอาสีดำมาไปผสมน้ำเจือจางให้กลายเป็นสีเทาเอาไปเป็นเงาอะไรอย่างนี้ นี่คือการยืน swatch นะ ก็จะแบบเมื่อยๆนิดนึง อ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นสี Vermilion Hue จะชื่อมันชื่อเดียวกัน Vermilion กับ Vermilion Hue นะ แต่อี Vermilion นั้นน่ะ มันก็ออกแดง ออกแบบแดงอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้มันจะออกส้ม มันจะเข้มกว่าหน่อยหนึ่งอะเพราะมันมี hue ด้วย palette อีกแล้วค่ะ ต่อไปสีนี้ก็จะเป็น Sennelier Orange นะจ๊ะ ก็ออกส้มๆอีกนั่นแหละ ขอแอบเปลี่ยนพู่กันนิดนึงนะคะ เป็นพู่กันหัวแบนน่าจะระบายได้อยู่ในกรอบมากกว่านะคะ ต่อไป Permanent Yellow Orange นะจ๊ะ ของ HWC Holbein ซื้อสีนี้มาเพราะสีเดิมที่มีอยู่จะหมดแล้วจ้า ก็ควรจะใช้พู่กันหัวแบนตั้งแต่แรกไหมเนี่ย มันก็อยู่ในกรอบได้ดีกว่าเนาะ ต่อไปชื่อเรียกยากมากเลยค่ะ Quinacridone Gold โอ้โห สีมันจะออกสีแบบน้ำตาลทองอะไรเงี้ย ชอบ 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 ก็เลย ลองซื้อมาใช้ดูค่ะ สีนี้เป็นสีน้ำตาลธรรมดาเลยค่ะ Brown 407 ของชินฮัน ก็ไว้ใช้เป็นเบสสีน้ำตาลทั่วๆไปเลยนะคะ ออกสีน้ำตาลแดงนิดนึง ต่อไป Permanent Violet นะคะ เป็นของ Holbein เป็นสีม่วงที่เราคิดว่าเรามีแต่เราไม่มีเว้ย มันออกสีม่วงน้ำเงิน ที่เรามีมันเป็นสีม่วงแดงแบบมาเจนต้า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นสีอย่างไรนะจ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยหยิบสีม่วงที่มีเนี้ยมาเทียบกันดูนะคะว่าเฉดมันเป็นยังไง ก็คือมีสี Permanent Magenta กับ Bright Violet จ้ะ สีแรกที่จะลองเทียบนี่ก็คือ Bright Violet นะคะ มันตอนแรกก็คิดว่ามีViolet เหมือนกัน แต่ว่าดูดีๆมันจะออกแดงกว่านิดนึงอะนะคะ ต่อมาก็คือสี Permanent Magenta อันนี้ออกม่วงแดง ชัดเจนแน่นอนนะจ๊ะ สีสวยมากชอบมากเลยอะโดยเฉพาะสีของโฮบายอะมันให้พิกเมนต์สีที่แบบสดใสสุดๆไปเลย อะค่ะ มาถึงไอเทมที่จะต้องพูดถึงนิดนึงนะคะเป็นของ Mijello เป็น Mijello รุ่น Fusion 18 นะคะ Artist Watercolor Palette มันจะ removable clear tray แล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะ แล้วก็สีบน tray เนี่ยกับสีบนกระดาษเนี่ย มันจะเป็นสีเดียวกันไม่เพี้ยนนะจ๊ะ เขาว่าอย่างนั้น อุ้ย เปิดมาคว่ำมาเฉย ตรึ้ง อุ้ย เก๋ สวยงาม กรีดกราด 340 บาท ว้าวว้าวว้าว ก็จะประมาณนี้ คือ 340 Watercolor Palette Mijello ตัวล็อกเขาก็ดีอยู่เด้อ มีตัวล็อกดีงาม 340 บาทอะไม่เคยซื้อกล่องสี ถาดสีที่ราคาสูงมาก่อนนะจ๊ะ เพราะปกติก็จะเป็นนี่ฮะ INCA แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ อันนี้ถุงเล็กก็จะประมาณ 50 กว่าบาท 50-60 ซึ่งมีเท่าไหร่ 20 อันนี้มี 18 นะ แล้วก็ อันใหญ่มโหระทึกอันนี้ก็ INCA เหมือนกันนะ อย่างว่า เอ๊ะ แต่จริงๆแล้วมันใหญ่ไม่ต่างกันเลยนะ 2 อันเนี้ย อันนี้กี่อันวะ 14 อันนี้มี 24 นะฮะ ไม่แน่ใจ100กว่าบาทหรือเปล่า จำไม่ได้ ก็ถาดนี้ดึงออกได้นะนี่ ก็เอาไว้ ผสมสีใดๆ ทำความสะอาดง่าย อันนี้ก็คิดก่อนนะคะว่า จะหยอดสีอะไรลงไป แก้ปัญหาการใช้ ถาดสีหรือกล่องสีของดิฉัน 3 อันในการวาดรูป 1 รูป หรือ หมด ต้องไปเอาอันนี้อีก 2 อัน อะไรคืออะไรเยอะแยะไปไหนเอ่ย คือเละเทะมากอะบอกเลย ก็เลยว่าจะจัดใหม่ นะฮะ อันนี้เก็บไว้ คิดก่อน จะหยอดสีอะไรดี นะจ๊ะ อู้สวยงาม สิ่งสุดท้าย ที่ได้มาวันนี้ คืออะไร คืออะไร คืออะไรเอ่ย นั่นคือ ที่บีบหลอดสีนั่นเอง การทดลองบีบสี นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อ่ะ น้องออกไหมน้อง น้องเหนียวมาก น้องเหนียวมากๆได้ไหมอ่ะ ประมาณนี้แหละ แต่เนี่ยเอาจริงนะไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ ออกมาแล้วออกมาแล้ว แต่เจ็บมือจัง อุ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วเยอะเลย โอเค ใช้สีน้ำมาหลายปีก็เพิ่งจะมีเนี่ยแหละ หลอดเนี่ยแหละที่ใกล้หมด โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ เครื่องหมุนอุปกรณ์บีบหลอดสี นะจ๊ะ โอเค ก็ จบอีกหนึ่งอันใช้ได้อยู่ เจ็บนิ้ว <laughs> เจ็บมืออยู่เหมือนกันแหละ นะจ๊ะ นี่ก็คือสภาพสีที่บีบออกมา โอเค และนี่ก็คือเหล่าอุปกรณ์ที่ดิฉันซื้อมาในช่วงนี้นะคะ กล่องสีของ ไมเจโล แล้วก็ ที่บีบสี Paint More ก็เป็นของที่จะมีหรือไม่มีก็ได้ <laughs> แต่สีนั้นจำเป็นต้องมีนะคะ เป็นคนที่ชอบสีนั่นเองจ้ะ สีน้ำดีนะ คือเราใช้เล่นมาตั้งหลายปีแล้วอะ ก็ยังใช้ได้อยู่ ยังใช้ได้ดูได้ใช้ได้ดีสีไม่เพี้ยนด้วยเลย โอเค ก็ถ้า ผลงานมีเสร็จเมื่อไหร่ก็จะเอามาให้ดูกัน ซึ่งไม่ได้แตกต่างจากของครูนะคะ เพราะเรียนตามครูนั่นเอง โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย